ยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์โคราชค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปดูสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็สัตว์ที่บกเรือน้ำค่ะ
โอเค
ไปด้วย
ไปด้วย
ไปหลงน้ำ
ไหนคืออะไรเอ่ย
เห็นอยู่เลย
จระเข้นอนหลับจ้า
นะครับรวมถึงยังก็เพิ่มเลยอยู่ด้านในนะครับ ซ้ายมือด้านในจะเป็นที่อยู่ของสัตว์ตระกูลแมวป่านะครับ
แมวป่า
ซ้ายมือจะเป็นบ้านท่านใดสนใจรับชมจุดนี้ก็เชิญได้นะครับจะมีจุดรอรถอยู่ตรงนั้น
ไม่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 ลงค่ะไม่ลงไม่ลง
ขออนุญาตออกรถนะครับ
อ่ะปันค่ะปันไปเชิญ อ่า เดี๋ยวตังค์กี่บาทเนาะแต่ละคน อันนี้คืออะไรคะ เสือจากัวไหนไหนคุณยังไม่เห็นเลยไปไหนแต่เข้าไปนอนแล้วหรือเปล่ามันร้อนแล้ว
พูดเลยว่าอยู่ในถัง